สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนเพจทุกท่านเจอกับแตงโมผู้ชายหลายบ้านและเพจยุ้ยบ้านเยอะอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับผมโมมาโซนร่มเกล้ามากับบ้านหลังนี้เลยหลังมุมหลังใหญ่นี่เลยครับข้างหลังโมเลยที่หมู่บ้านกฤษณาร่มเกล้าซอย 12 ครับผมบ้านหลังนี้ขนาด 28 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเป็นทาวน์โฮมหลังมุม 2 ชั้นครับผมนี่เลยครับเราก็จะมีพื้นที่จอดรถได้หน้าบ้านถึง 2 คันนะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีพื้นที่แบบตรงซอยกับรถนี้ด้วยนะ ตรงนี้เรา renovate ต่อเติมให้ใหม่หมดเลยคุณผู้ชมตั้งแต่หัวจรดเท้านะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่นี่เลยพื้นครับลานจอดรถนี่เราปูกระเบื้องให้ใหม่หมดนะทั้งด้านนอกด้านในปูไม่หมดสีทาไม่หมดด้านข้างกำแพงก่อระแนงให้ด้วยแล้วพอไล่ไปด้านบนจะเจอกับฝ้าไม้ซอล่องนะคุณผู้ชมนะทำให้ใหม่อย่างสวยเลยทาสีแล้วก็ติดตั้งไฟดาวไลท์ให้ด้วยนะครับ ตรงด้านข้างบ้านเนื่องจากบ้านเราเป็นหลังมุมใช่ไหมมันก็เลยมีพื้นที่ด้านข้างด้วยนี่คุณผู้ชมเห็นไหมจะมีเดินทางเดินเข้าด้วยอันนั้นเชื่อมต่อห้องครัวครับแล้วก็ข้างบ้านนี่เห็นอะไรไหมคุณผู้ชมของแถมของเรามีชุดแท้งน้ำปั๊มน้ำแถมให้พร้อมเลยครับเรียบร้อยเลย1ชุดนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะยังไม่เข้าตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราเข้าหน้าบ้านแล้วไปดูด้านหลังกันทีเดียวเลยตามโมมาเลยครับผม มาเปิดประตูเข้าบ้านกันเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะเข้าบ้านเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมหน้าบ้านนิดนึงหน้าบ้านของเราจอดรถได้2คันและดีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมครับคุณผู้ชมเราสามารถทำประตูให้เปิดสไลด์ได้2ฝั่งเลย สามารถจอดรถได้แบบเปิดกันแบบไม่ต้องแย่งประตูกันนะเปิดได้แบบสลับกัน2ฝั่งเลย ไปเข้าไปในตัวบ้านกันดีกว่าครับนี่เลยครับคุณผู้ชมห้องโถงของเราว้าวนี่ครับโอ้โหเนี่ยสวยมากเลยครับผู้ชมแนวแบบ modern นะนี่ครับพื้นเขาเป็นพื้นแบบกระเบื้องยาง SPC อย่างดีนะคุณผู้ชมนะนี่ครับเราดูโซฟาเรามีแถมให้1ชุดเป็นรูปตัว L ตรงนี้ส่วนพวกหน้าต่างอะไรเนี่ยประตูเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่นี่ครับหน้าต่างเราเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมกระจกบานสไลด์แล้วใช้เป็นขอบสีดำนะนี่คุณผู้ชมดูครับนี่บริเวณห้องโถงเรากว้างขวางมากเลยนี่สามารถวางเฟอร์นิเจอร์อะไรเพิ่มเติมได้ตรงนี้ก็เป็นวางชุดวางทีวีได้นะก็ติดตั้งทีวีจอใหญ่ๆแขวนตรงนี้ก็ยังได้เลยครับคุณผู้ชมส่วนฝ้าของเราก็ทำเป็นฝ้าหลุมไฟซ่อนซ้อนรองให้นะครับสลับไฟดาวไลท์สีขาวกับสีส้มให้นะครับผม ตรงนี้เถิบมาครับจะเจอกับทางขึ้นชั้น2ตรงกลางบันไดบ้านใครกดกิ่งเนี่ย <laughs> ใครมาส่งของหรือเปล่า นี่ครับตรงนี้ตรงกลางทางขึ้นบ้านใช่ไหมแล้วก็มาด้านหลังก็จะเจอกับมุมห้องครัวครับผมห้องครัวตรงนี้เรา built-in ให้หมดแล้วนะคุณผู้ชมมีเคาน์เตอร์รูปตัว L เรียบร้อยนี่ใส่เป็นพื้นลายไม้ให้ด้วยเห็นไหมสวยมากเลยมีตัดขอบสีทองด้านล่างเล่นเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็มีของแถมให้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมวุฒควันเตาแก๊สและซิงค์ล้างจานนะผมดูผนังตรงโซนทำอาหารเขาครับปูกระเบื้องให้หมดเลยทั่วเลยนี่ทำอาหารไม่ต้องกลัวเลอะเทอะเช็ดทำความสะอาดง่ายแน่นอนครับผมด้านล่างเราก็มีที่เก็บของให้ด้วยนะครับนี่ใส่มุ้งลวดให้เรียบร้อยนะกันยุงกันมดหนูแมลงสาบเข้าไอ้ยุงไม่เกี่ยวดิแค่มดหนูแมลงสาบก็พอ เนี่ยตรงนี้นี่ไงที่ให้ดูด้านข้างตอนแรกตอนที่โมก่อนจะเข้าบ้านมานี่ทางบรรยากาศพอมองไปก็จะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะสามารถเชื่อมต่อไปได้ทำอาหารทิ้งขยะขนของสดของแห้งอะไรเข้ามาเนี่ยผ่านช่องทางนี้ได้ไม่เลอะเทอะตัวบ้านและที่สำคัญขาดไปไม่ได้เลยมุมซักล้างครับผมอยู่ตรงนี้ครับนี่ไงเราต่อท่อต่อก๊อกและก็มีปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับผมนี่เลยครับไปกันต่อตรงนี้นะโซนด้านหลังบ้านเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้จะมีห้องซ่อนอยู่ห้องนึงครับคุณผู้ชมนี่เป็นห้องน้ำของเราครับผมห้องน้ำชั้นล่างนี่เลยนี่เนี่ยเข้ามาดูสิอุ้ย กว้างอยู่นะคุณผู้ชมนี่กว้างเลยครับผมในห้องน้ำกว้างมากนะครับนี่ก็ปูชอบอ่ะเขาปูให้เต็มพื้นที่ทุกตารางเนี่ยคุณผู้ชมตั้งแต่แบบสุดเลยอ่ะทั้งรอบเลยกำแพงเนี่ยปูกระเบื้องผนังก็ทำใหม่นะครับซอกร่องไปที่วางของให้ด้วยแล้วก็พวกสุขภัณฑ์อะไรเราเปลี่ยนให้ใหม่เหมือนเดิมครับผม นี่เลยไปต่อที่ชั้น2ดีกว่าครับคุณผู้ชมอ่ะระหว่างเดินเดี๋ยวบอกทวนกันทีบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่โซนร่มเกล้าถนนร่มเกล้าเลยก็คือซอย12ของร่มเกล้าคือช่วงต้นๆเลยใกล้บิ๊กซีร่มเกล้าใกล้มหาลัยเกษมบัณฑิตมากๆตรงนี้ครับที่หมู่บ้านกฤษณาร่มเกล้าซอย12นะครับผมเป็นทาวน์โฮมเลยหลังมุมคุณผู้ชมให้ฟังก์ชันอารมณ์เหมือนอยู่บ้านเดี่ยวก็คือขนาด 28 ตารางวาใหญ่เกือบ 30 เลยมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำข้างบนและยังไม่แค่นั้นยังมีฟังก์ชันเด็ดๆอีกเดี๋ยวตามโมมาดูเลยครับผมนี่เลยเห็นไหมคุณผู้ชมการตกแต่ง built-in กำแพงของเขานี่สวยมากเลยคุณผู้ชมเป็นกระเบื้องแบบตกแต่งแล้วแบบเป็น 2 ชั้นนะอีกชั้นนึงอ่ะเป็นแบบลวดลาย art นะคุณผู้ชมเป็นแบบลายปลากับพวกดอกบัวนะได้ทุกโคมไฟเขาครับสวยมากเป็นโคมไฟระย้าเลยคุณผู้ชมสวยมากเลยตรงนี้ครับผมเดินขึ้นมาถึงชั้น2จะเป็นโถงตรงนี้นะครับเป็นทางเชื่อมต่อห้องต่างๆนะเดี๋ยวเราเปิดไปดูทีละประตูเริ่มจากประตูนี้ก่อนละกันเป็นประตูตรงนี้ครับผมเป็นห้องน้ำนี่คุณผู้ชมอุ้ยนี่คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมนี่ห้องน้ำของเรานะแต่มันทะลุออกไปได้ด้วยนะคุณผู้ชมทะลุออกกับ terrace ได้ด้วยนี่ครับ เดี๋ยวทะลุออกมาเลยแล้วกันอ่ะมาดูตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่ไงฟังก์ชันของเราที่โมว่ายังมีอีกฟังก์ชันคือ terrace ของเราเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมลองมองแผนกล้องดูดีสามารถเดินได้รอบบ้านเชื่อมต่อทุกห้องเลยครับคุณผู้ชมปกติ terrace มันจะเชื่อมต่อแค่ห้องใดห้องหนึ่งใช่ไหมแต่หลังเนี้ยไม่เหมือนใครคุณผู้ชมเชื่อมต่อเดินได้รอบชั้นบนเลยครับผมอ่ะไหนๆก็มาทางนี้แหละเดินมาดูทางนี้กันเลยดีกว่าเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยปกติถ้ามี terrace มันก็จะเปิดแบบแค่ประมาณด้านหลังเดียวใช่ไหมมาดูอย่างเงี้ยเข้าได้ห้องเดียวเข้าออกได้ห้องเดียวแต่เนี้ยเราเข้าได้ทุกห้องครับคุณผู้ชมนี่ตะกี้เดินมาแล้วมาดูห้องนอนด้านหลังกันครับน้องยุ้ยมาเข้าประตูตรงนี้เลยนี่ ด้านหลังเข้ามาจากระเบียงก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคุณผู้ชมนี่เขาปูเป็นกระเบื้องยาง SPC อย่างสวยลายไม้เลยคุณผู้ชมนี่ครับเห็นไหมนี่แล้วเปิดประตูจากตรงนี้เลยดีกว่าปึ๊บ แล้วเราก็จะกลับมาตรงห้องโถงตรงกลางเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะนี่เลยตะกี้เราเข้าทางนี้ใช่ไหมไม่งงนะคุณผู้ชมอ่ะต่อมาเราจะมาเข้าทางนี้กันครับนี่เลยเป็นห้องนอนห้องที่2นะตะกี้ห้องนอนห้องที่1อยู่หลังบ้านห้องนอนห้องที่2อยู่ตรงกลางนี่เลยครับคุณผู้ชมนี่กว้างนะดูครับคุณผู้ชม ห้องตะกี้ก็กว้างนะห้องนี้กว้างกว่าอีกนี่ดูครับ วัสดุที่เขาใช้อย่างเงี้ยเป็นวัสดุดีๆนะเลยคุณผู้ชมแข็งแรงและสวยด้วยมีกระจกบานใหญ่ด้วยนะนี่โหใหญ่มากเลยคุณผู้ชมใหญ่มากๆไปต่อครับผมนี่ เราจะเดินไปต่อกันที่ตรงระเบียงนี่แหละที่มันเชื่อมต่อได้ทุกห้องนี่เลยก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3แล้วอันนี้อยู่หน้าบ้านเลยเรียกว่าเป็นห้องนอน master ได้เลยครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมคุณผู้ชม กว้างเลยแล้วดูครับ พื้นบ้านข้างหลังนี่ใช้เป็นกระเบื้องยาง SPC ทั้งหมดเลยนะอย่างสวยคุณผู้ชมนี่ใช้ดีมากดูขอบคิ้วพื้นนี่ฮะใช้เป็นอย่างดีเลยนี่กระจกนี่ตรงนี้ครับมีหน้าต่างสองมุมสามารถเปิดรับลมชมวิวรับลมเย็นๆสบายๆได้คุณผู้ชมนี่ไหนมาดูบรรยากาศหน้าบ้านกันนิดนึงครับผมว่าเป็นยังไงนี่เรามองมาจากข้างบนนี่ครับ ซอยในหมู่บ้านก็เรียบร้อยดีคุณผู้ชมน่าอยู่ครับผมบรรยากาศดีเงียบสงบครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ใครกำลังตามหาบ้านโซนร่มเกล้านะมีนบุรีแบบใกล้ๆรามคำแหงโซนนี้ก็ตอบโจทย์นะคุณผู้ชม ตรงนี้อยู่ที่ซอย 12 ครับร่มเกล้าซอย 12 หมู่บ้านกฤษณานะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะอยากจะบอกว่าผ่อนแค่ประมาณ 9,000 9,000 นิดๆเท่านั้นเองสามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เลยครับผมใครสนใจนะติดต่อโมได้นะครับผมที่ช่องทางเดิมเลยครับผมเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะ 0855428141 หรือเบอร์น้องยุ้ยครับ 0628587999 หรือที่เพจยุ้ยบ้านเยอะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็กดติดตามด้วยนะได้ไม่พลาดบ้านหลังสวยๆที่จะมีอีกครับผมแล้วเจอกันใหม่หลังหน้าเหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีครับ